只此今生就这样已足够。
ตอนที่สองร้อยสามสิบสี่ ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงคือ สอง ในสายตาของคนหลีหยางทั่วไป เปยเหลียงในตอนนี้ก็คือแดนตาย สภาพทุกขเวทนาเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าเป็นเรื่องช้าหรือเร็วเท่านั้น ดังนั้นเมื่อรถม้าคันหนึ่งแล่นจากเหอโจไปทางโยโจ ไม่ได้หลบหนีออกไปนอกเขตเปยเหลียง จึงเด่นชัดว่าแล่นทวนกระแส สารถีคือหยางหูเฉินบุรุษแขนเดียว มือที่เหลืออีกข้างกำสายบังเหียน พยายามควบคุมรถม้าให้มั่นคง โชคดีที่ม้าลากรถตัวสูงใหญ่เมื่อเทียบกับตู้โดยสาร หยางหูเฉินจึงไม่ต้องบังคับอันใดมากนัก หยางเสินซิ่งชายชราค้อมเอวเลิกม่านหยาบกันลมกันสาย เส้นสายตามองข้ามไหล่ของหยางหูเฉินไปข้างหน้า นิ่งเงียบไม่พูดไม่จา เนิ่นนานก่อนวางม่านลง หยางหูเฉินหันมาเอ่ยเสียงค่อยว่า ท่านพ่อ หากข้าจำไม่ผิด ยังอีกสิบกว่าลี้กว่าจะเห็นหลักเขตระหว่างโยโจและเหอโจ หยางเสินซิ่งพยักหน้า สีหน้าออกจะเลื่อนลอย หยางหูเฉินขมวดคิ้วเอ่ยว่า ต่อให้แต่ไรมาเป่ยเหลียงไม่เคยยอมรับราชโองการของราชสำนัก แต่ท่านพ่อมาในฐานะรองจอมพลประจำเขตเป่ยเหลียงเตา สีเฟิ่งเหนียนยังจะกล้าสังหารคนอีกหรือ ใหญ่ท่านพ่อต้องลดตัวไปเอาใจเป่ยเหลียง หากว่าแพร่ไปถึงนครหลวงทางนั้น หยางเสินซิ่งออกจากห้องโดยสารมานั่งด้านหลังบุตรชาย ยกมือตัดบทวาจาของหยางหูเฉิน ยิ้มพลางเอ่ยว่า มีเสียงซุบซิบเนินทาแพร่ไปถึงเมืองไทอันแล้วอย่างไรเล่า แต่ไรมารากฐานสกุลหยางเรา ไม่ได้อยู่ส่วนกลางของราชสำนัก นับตั้งแต่เสียท่าที่กวางหลิงเต้า พ่อของเจ้าเข้านครหลวงไปเพื่อรับโทษ ตั้งแต่ฮ่องเต้ลงไปถึงขุนนางกลาโหมขั้นเล็กๆมีผู้ใดไว้หน้าพ่อบ้าง อย่างอื่นไม่ต้องเอ่ยถึง ทหารเก่าจี้โจหลายหมื่นที่พ่อปลูกฝังมากับมือ ราชสำนักบอกว่าจะริบก็ริบไป เจ้าไปเป็นรองแม่ทัพจี้โจ ก็ให้เจ้านำกำลังพลไปแค่สามพัน โดยมีข้อแม้ว่าต้องช่วยหยวนถิงซัน ไม่อย่างนั้น กำลังพลสักนายเจ้าอย่าได้คิดนำกลับไปจี้โจ หยางหูเฉินซึ่งเสียแขนไปในการรบกับพวกกบฏซีชู บัดนี้เป็นรองแม่ทัพจี้โจเหมือนหานฟางสกุลหานผู้จงรักภักดี หยางหูเฉิน ทั้งต้องช่วยป้องกันไม่ให้หยวนถิงซันสั่งสมกำลังสร้างความมั่นคงแก่ตนเองที่จี้โจ ทั้งเป็นเบี้ยคอยจับตาเจ้าสงบรรดาศักดิ์ฮั่นอ๋องให้หลีหยาง ส่วนหยางเซินซิ่งในหนึ่งปีกว่ามานี้ นับว่าผ่านสภาพอนาถ กลายเป็นพยัคฆ์ตกที่ราบถูกสุนัขรุมรังแก นอกจากอกสั่นขวัญผวาแล้ว ยังถูกสหายขุนนางเย้ยหยัน บางครั้งถูกลากออกไปร่ำสุรา ขุนนางพวกนั้น ปากบอกว่าจะให้หยางเซินซิ่งดื่มสุราคลายกลัดกลม แต่อันที่จริงลากไปสาดเกลือใส่บาดแผล คราวนี้ หยางเซินซิ่งเดินทางผ่านเขตพระนครและหลายโจของจี้โจเหอโจ ไม่มีความคิดจะติดต่อผู้ใดเพื่อดึงเป็นสมัครพรรคพวกก็จริง แต่ตลอดทางก็ไม่มีผู้ใดสนใจใยดี ทำให้หยางหูเฉินผู้เป็นบุตรชายรู้สึกสะทกสะท้อนในใจ นึกถึงความยิ่งใหญ่ของสกุลหยาง ตอนออกจากจี้โจเคลื่อนทัพไปกวางหลิง ตอนนั้น หากไม่ใช่เจ้าเมืองหรือคุณนางใหญ่ชายแดน อย่าได้คิดมีที่นั่งในงานเลี้ยงส่วนตัวของสกุลหยาง หยางเซินซิ่งสังเกตเห็นอารมณ์ฮึดฮัดของบุตรชายได้ จึงตบตบบ่าหยางหูเฉินและหัวเราะเสียงเบา จากนั้นเอ่ยว่า หูเฉิน ไม่อาจโทษว่าสังคมเย็นชา ตั้งแต่พ่อเป็นแม่ทัพใหญ่ สกุลหยางเรามีอำนาจมีวาสนาจนคุ้นชิน ทำเรื่องไม่ดีอย่างรังแกบุรุษข่มเหงสตรีมาก็ไม่น้อย บัดนี้ถูกกรรมสนองก็เป็นปกติ หยางเซินซิ่งกวาดตามองไปรอบตัว ทัศนียภาพของเหอโจอันที่จริงไม่ต่างจากจี้โจมากนัก หลังจากเข้าฤดูสารทแล้ว หญ้าเหลืองดังสีของดิน ไม่เหมือนทางเจียงหนันที่พอมีสีเขียวให้เห็นบ้าง เขาหลับตาลง สูดหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วเอ่ยว่า มองกลับกัน กรรมสนองมาเร็วก็เป็นเรื่องดี หากมาช้า เกรงว่ากระทั่งให้เจ้าเป็นรองแม่ทัพจี้โจสร้างความชอบชดเชยความผิด ราชสำนักก็ไม่ให้โอกาสแล้ว ยิ่งกว่านั้น เทียบกับเหยียนเจิ้นชุนที่รบจนตัวตาย อย่างไรก็โชคดีกว่ามากกะมัง อย่าเห็นว่าเจ้าเหวยในตอนนี้ เป็นผู้บัญชาการการรบทางใต้ที่เป็นรองเพียงหลูเสิงเซียง แต่แก่นั่นก็เหมือนมดบนหม้อน้ำร้อน พ่อพนันได้ว่าหากเขาพ่ายแพ้ อย่าว่าแต่เทียบกับพ่อ กระทั่งเทียบกับเหยียนเจิ้นชุนก็ไม่ได้ ดังนั้นพ่อออกจากนครหลวงคราวนี้ ไม่ได้อารมณ์ย่ำแย่เหมือนที่คนนอกจินตนาการ จะกล่าวไป ออกจากเมืองไทอันที่ทำให้ผู้คนออกสั่นขวัญแขวนเหมือนยืนบนชั้นน้ำแข็งเปราะบางมาได้ พ่อกลับอารมณ์ดียิ่ง ตลอดทางก็คิดตกหลายเรื่อง หยางหูเฉินคลายกังวล ไม่ว่าอย่างไร ขอเพียงท่านพ่อไม่กลัดกลุ้มกังวล ก็เป็นเรื่องดี เขามั่นใจว่าจะทำให้สกุลหยางพังงาดขึ้นอีกครั้งได้ หยางเซินซิ่งยิ้มยิ้ม คราวนี้พ่อให้คนส่งจดหมายลับส่วนตัวไปยังเขาชิงเหลียงก่อน ขอให้เปยเหลียงส่งทูตมารับที่ชายแดนโยโจ หากว่าไม่พบหน้า ข้าหยางเซินซิ่งก็ไม่เหยียบเข้าเปยเหลียงแม้แต่ก้าวเดียว จะรอที่ชายแดน ดีชั่วข้าก็เคยเป็นแม่ทัพใหญ่ นครหลวงทางนั้น นครหลวงทางนั้นต่างคอยฟังข่าวร้ายว่าข้าจะตกตายกระทันหันที่เปยเหลียง หรือไม่ก็ถูกสีเฟิงเหนียนดูหมิ่นดูแคลนตามอำเภอใจ ข้าจะไม่ให้พวกนั้นได้สมหวัง หยางหูเฉินก้มหน้า สองตารื้นแดง บิดาที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความชรา ตอนนี้หยางหูเฉินว่ารู้สึกบิดาชราแล้วจริงๆ หยางเซินซิ่งถอนหายใจ ตอนนี้กลัวแต่ว่าเปยเลียงอ๋องจะพลานโกรธสกุลหยางเพราะราชสำนัก และจะไม่พอใจเจ้าพ่อพ่อมาเป็นรองจอมพลประจำเขต พอถึงอย่างไรจี้โจก็อยู่ไม่ไกลจากเปยเหลียง เมื่อก่อนสีเซียวเห็นแก่มิตรภาพเก่าก่อน ชี้มือชี้ไม้วิจารณ์นอกเขตเปยเหลียงน้อยครั้งยิ่ง ตอนนี้สีเฟิ่งเหนียนเป็นเจ้าบ้าน พิจารณาจากความเคลื่อนไหวที่เขากระทำในหลายปีมานี้ ก็เห็นได้ง่ายได้ว่า ความฮึกเหิมของเปยเหลียงหนักแน่นยิ่ง ไม่จงใจปิดบังความแหลมคมอีก จะกล่าวไป เปยเหลียงกับราชสำนักขาดแค่ยังไม่ฉีกหน้ากันเท่านั้น ตอนนี้ข้าเดินทางมาเปยเหลียง เสี่ยงอันตราย แต่ก็เป็นโอกาส หูเฉิน เจ้าเป็นรองแม่ทัพจี้โจอย่างวางใจ พ่อย่อมมีแผนในเปยเหลียงของพ่อ นับจากนี้ไปเจ้าจำให้ดี อย่าเลี้ยงรับรองแม่ทัพผู้นำในท้องถิ่นที่เป็นทัพเก่าของจี้โจ อีกอย่างรักษาระยะห่างกับหานฟาง สุดท้าย ใกล้ชิดหานเหลินขุนพลบัญชาการคนใหม่ให้มาก ต้องแสดงตนว่ายินดีเป็นแนวหน้าให้เขา ต่อไปสกุลหยางจะมีที่ในเมืองไทอันหรือไม่ หานหลินมีความสำคัญอย่างมาก หานหลินไม่เหมือนศิษย์ในกระท่อมจางคนอื่นๆ ดูผิวเผินเขาไม่สู้เจ้าโย่หลิงและอินเม่าชน ถึงขั้นไม่สู้หยวนกัวกับหวังสงกุย แต่ในสายพระเนตรของโอรสสวรรค์ตอนนี้ หานหลินเป็นคนที่ควรค่าให้ใช้งานที่สุด เหตุผลนั้นง่ายดายยิ่ง ก็เพราะเจ้าโย่หลิง อินเม่าชน และหวังสงกุย เป็นขุนนางที่ฮ่องเต้พระองค์กรทรงสนับสนุน อยู่ในตำแหน่งสูงจนไม่อาจแต่งตั้งให้สูงไปกว่านี้ได้อีก แต่หยวนกัวและหานหลินจัดว่าได้รับความสำคัญหลังจากฝ่าบาทครองราชย์ น่าเสียดายว่าหยวนกัวแสดงออกไม่ดีนัก ทรงละทิ้งโดยสิ้นเชิงแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมทรงฝากความหวังทั้งหมดที่หานหลิน สำหรับหานหลินเป็นข้อได้เปรียบครั้งใหญ่ ตอนนั้นในกระท่อมจาง ดูแล้วหานหลินไร้เล่ห์เหลี่ยม แต่คนระดับกลางๆแบบนี้ ถึงเป็นที่พึ่งได้อย่างมากในแวดวงขุนนาง ไม่ทราบเพราะเหตุใด หยางหูเฉินฟังแล้วกลับรู้สึกจิตใจหนักอึ้งกว่าเดิม หยางเสินซิ่งหัวเราะเสียงเบาเอ่ยว่า ฟังแล้วเหมือนกำลังสั่งเสียต่อเจ้าใช่หรือไม่ เจ้าอย่าคิดไปไกล พ่อบอกแล้วว่า มาเปยเหลียงคราวนี้ ไม่ได้คิดว่าต้องตายและไม่ฝืนออกหน้าให้ราชสำนัก หยางหูเฉินกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หยางเสินซิ่งยิ้มพลางถามว่า หูเฉิน เจ้าเดาว่าเปยเหลียงให้ผู้ใดเป็นคนมาต้อนรับที่ชายแดนโยโจ หยางหูเฉินที่คิดปัญหานี้ไว้แต่แรกแล้ว ตอบเสียงเบาว่า ตามหลักแล้ว สมควรให้หูขุยข้าหลวงตรวจการโยโจ หรือหวงฝูผิงแม่ทัพโยโจมารับส่ง เพียงทว่าตอนนี้การศึกกระชั้นดูเดือด สองคนนี้อาจปลีกตัวมาไม่ได้ แต่ต่อให้เปยเหลียงอยากให้ท่านพ่อเสียหน้าอย่างไร อย่างน้อยที่สุดก็ต้องให้ระดับเจ้าเมืองโยโจออกหน้า ส่วนหลี่กงเต๋อและซ่งต้งหมิงที่ระดับขุนนางพอๆกับท่านพ่อ ความเป็นไปได้มีน้อยยิ่ง คนหนึ่งรับผิดชอบการสร้างเมืองใหม่ อีกคนต้องประจำการที่เขาชิงเหลียง ข้าไม่คิดว่าสีเฟิ่งเหนียนจะให้สองคนนั้นมา หากว่าหนึ่งในสองคนนั้นเร่งรุดมาโยโจ ข้ากลับสงสัยในเจตนาของสีเฟิ่งเหนียน ถึงตอนนั้นไม่ว่าท่านพ่อจะยินยอมหรือไม่ ข้าก็จะคุ้มกันส่งท่านพ่อไปถึงเหลียงโจด้วยตนเอง ระยะทางสิบกว่าหลี ชั่วพริบตาก็ผ่านพ้น เมื่อหยางหูเฉินเห็นหลักเขต ก็เห็นสี่ห้าคนบนหลังม้ารออยู่ข้างทางในบรรดานั้น คนบนหลังม้าตัวหนึ่งโดดเด่นเป็นพิเศษ นอกจากเพราะยังหนุ่มแน่นแล้ว ยังทำให้หยางหูเฉินเกิดความรู้สึกแปลกประหลาด มันตอนที่ตนยังเล็กได้พบปรมาจารย์มคายุทธในตำนานเป็นครั้งแรก และคล้ายตอนเข้าเฝ้าฮ่องเต้ในเมืองไทอันเป็นครั้งแรกเมื่อปีกลาย หยางหูเฉินถึงกับลืมหันหน้ากลับไป เอ่ยเสียงสั่นว่า ท่านพ่อ คล้ายว่าเขามาเองแล้ว หยางเซินซิ่งหลับตาพักผ่อนในห้องโดยสาร ได้ยินเสียงสั่นของบุตรชาย ก็นึกสงสัย หูขุยหรือหวงฝู่ผิงมา หรือว่าหลี่กงเต๋อ ไม่ก็ส่งตงหมิงมารับด้วยตนเองหรือ ไม่อย่างนั้นด้วยนิสัยใจคอของบุตรชาย ย่อมไม่ตื่นเต้นลนลานขนาดนี้ เมื่อหยางเซินซิ่งเลิกม่านขึ้น เป็นเวลาเที่ยงพอดี รู้สึกว่าแสงแดดแยงตา จึงหรี่ตามองไป เมื่อเห็นหนึ่งคนหนึ่งม้านั้นก็ตกตะลึงอยู่กับที่ ทันใดนั้น หยางเซินซิ่งที่ต่อให้ต้องเข้าถ้ำเสือในเมืองไทอันก็ไม่สูญเสียปณิธาน พลันรู้สึกว่าตนเองแก่ชราแล้วจริงๆไม่รอหยางเซินซิ่งลงจากรถม้า สีเฟิ่งเหนียนควบม้านำหน้ามาถึง ปลายตามองหยางหูเฉินปราดหนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มแล้วเอ่ยกับหยางเซินซิ่งว่า แต่เท้าหยางมีบุตรชายประเสริฐ ได้ยินสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเช่นนี้ หยางเซินซิ่งออกจะจนด้วยคำพูด ไม่ได้รับการเรียกขานว่าแม่ทัพใหญ่แต่หยางเซินซิ่งก็หัวร่อรา ไม่โมโหแม้แต่น้อย เอ่ยเสียงกังวานว่า จุดนี้ หยางเซินซิ่งห่างไกลไม่สู้แม่ทัพใหญ่ บุคคลที่หยางเซินซิ่งเรียกขานอย่างนอบน้อมว่าแม่ทัพใหญ่ ในราชสำนักหลีหยางมีเพียงผู้เดียว นั่นคือสีเสี่ยว